โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่กับช่องฉัตรชัย นุชเวชเหมือนเดิมนะครับ กับเกม Among Us EXE หรือเรียกเราเรียกย่อสั้นๆว่าอ่า Imposter EXE นะครับโอเคมันกด starting จนผมต้องเปิดรายการเลยนะโอเค ขอฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์แล้วกด subscribe หน่อยนะฮะ ตอนนี้ผมเป็น Imposter อยู่นะฮะในจังหวะนี้ และขออีกอย่างหนึ่งว่ากดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าพอแล้วไปชมกันเลย ตอนนี้ครับผมเป็นฆาตกรแล้วฮะ อืมเหมือนผมจำได้ว่าผมต้องเดินตรงนี้อยู่ใช่ป่ะ แล้ว เอ้า เอาเขียวไปไหน What เอ้าเดินออกไปเลย อืม ไม่มีอะไร มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอ้โห ผมขอเดินสำรวจก่อนละกัน ก่อนที่น้ำเงินกำลังจะเดินมาหาผม โอเค มีอะไรไหมเอ่ย มีอะไรไหมครับ หายไปไหนแล้วนี่ น้ำเงินไม่อยู่ อ่ะ แปลกละอ่ะ ถ้ากดช่องแอร์ปุ๊บ นี่เลยครับ ผมว่าทุกคนอาจจะรู้เลยว่าถ้าโดดท่อแอร์ปุ๊บ ลงออกนอกอวกาศตายได้เลยนะฮะ แต่อย่าหาทำเลยค่ะ โอเค ผมขอเดินสำรวจให้ทั่วเลย อืม แต่ยังปกติยังไม่มีนะ อ่ะ โอ้โหเชี่ยโคตรดังเลยโอ้โห report ใจ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ อ่ะ อ่า เดินสำรวจดูสิ วัด อุ้ย เอ้า อะไรวะนั่น เอ้า น้ำเงิน ยืนอะไรอยู่ตรงหน้า ส่วนใหญ่ผมจะชอบเล่นแต่น้ำเงินกับแดง ส่วนใหญ่ผมอยากเล่นสีแดงมากกว่า แต่ผมกลับไปเล่นสีเหลืองแทน เฮ้ยเวอร์ชันมือถือก็โหลดได้นะ เออเอาไปโหลดเอาใน Play Store โอเค ตอนนี้ผมเดิน เดิน เฮ้ย เฮ้ย อยู่ดีมันมา โอ้โอ้ดังแล้ว โอ้ โอ้ โหโคตรดังเลยเมื่อกี้ โอ้ อ๋อโห พี่น้ำเงิน ตานี่ขึ้นเลย มีดวงตามนุษย์ด้วย อะไรวะเนี่ย อืม แม่งเอาภาพเต็มๆด้วย โอ้โห น้ำเงินเรา ไปทำอะไรมาถึงได้หน้ากากแตกง่ายได้ขนาดนี้ นี่มันโซนีดออีอีมาเนี่ย อ่ะ อ่ะ อ่ะตื่นแล้ว อืม อ่ะ เอาเดินอะไรไม่ได้เลยอ่ะหันซ้ายได้หันขวาอย่างเดียว มีอะไรไหม อ่ะ วัด ไม่มีเลยเอ้ย เฮ้ย มันมันบังคับเอง มันหันซ้ายเอาขวาเองเออ วู้ มันหันเองทุกคน ไม่ทำอะไรเลย You can escape ด้วย โว้ ไปไหนไม่ได้เลยฮะ โดนพลาดหลอนแล้วฮะจังหวะนี้ โอ้น้ำเงินตามมาพลาดหลอนๆแล้วโอ้ โอ้ shit โอ้ ยู เค escape ไม่อยู่เลยโอ้ จะรอดไหมนี่ โอ้ จะทำอะไรครับนั่น โว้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  โอ้อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยผมไม่ได้กดลูกศรตัวซ้ายขวาด้วยนะ ล่างกับบนด้วยซ้ำ ผมเข้าใกล้เกินไปแล้ว โอ้อ้าว เฮ้ยังยังอยู่ไหม อือหือ เฮ้คิดว่ายังอยู่ไหมล่ะ อ่ะ enter ไปโอ้โหข้าวโคตรนี่หลอนๆเลย หลอนเลยเอ้ย อะไร อ๋อเป็นภาพเหมือนแนว วี เอส เอส เลย อืม มี เป็นรูปวาดที่ใส่แว่นนะฮะไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่าโอ้โห อืม อ่ะ อะไรวะนี่โอ้โห โหแต่ละภาพ หลอนเลย อ้าว มีอะไรไหม อ้าว เราอยู่บนยานโอ้โหพื้นที่แคบๆด้วย โอเคเดินได้ต่อเหมือนเดิมฮะ พอกับภาพชโลเต็มไปเรื่อยๆในยานข้างนอกนะฮะ อุ๊ย โอ้มีคราบเลือดด้วย อะไรวะนี่ อ่ะดูซิว่าจะเจออะไรอ่ะ อืม โอเคมีเลือดมีคราบเลือดอยู่อีกอ่ะ เหมือนจะมีอีกแล้วฮะ แต่ละพื้นที่มันมันมีอยู่แล้วฮะ โอ้เลือด เลือดอาบอยู่เต็มยานแล้วมั้งน่ะ เอ้า มีหลุมศพด้วย โอ้ ศพ โอ้ไม่ตายเหอะ อ่ะสโลว์แล้วอ่ะ เดินช้ากว่าเดินแล้วฮะ เดินช้ากว่าอุ๊ย เอ้าน้ำเงิน มายืนอะไรอยู่ตรง หลุมสุสานนั่นน่ะ อ่ะ โอ้โอ้โอ้แย่ละแย่ละออกซิเจนออกซิเจนกำลังจะหมด ลงข้างล่างเลยดีกว่าอ่ะ ผมกดลูกศร ผมกดลูกศรข้างล่างอย่างเดียวอ่ะ เดินไปข้างล่างเลยอ่ะ เดินให้สุดฮะ ภาพแล้วก็จะหายไป อย่างช้าๆนะฮะ จะรอดไหมล่ะนั่นน่ะ เสียงเหมือนคนหายใจฮะ เพราะว่าออกซิเจนมันหมด อ๋อ ยังหายใจไม่เสร็จอีก เหมือนคนกำลังจะตายอะโดยเฉพาะออกซิเจนเนี่ยแหละ เพราะเพราะในเกม แบบเวอร์ชันต้นฉบับจริงๆอ่ะ อ่า อันนั้นแหละต้องรีบซ่อนออกซิเจนด่วนอะเพราะไม่งั้นหายใจไม่ออกตายได้เลย เอาแล้วคราวนี้มีภาพ คราวนี้ภาพเปลี่ยนไปแล้วฮะ อืม อู้ ทีดีมีวิญญาณ วีโอ โอ้โห ภาพเหมือนภาพอักษรมันเปลี่ยนเลยอะ อืม เดินตามดูแต่ละอันเลยอะ โอ้ my god โอ้ทำไมภาพ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมภาพมันสั่นนะ อืม งงเลยอะ อ่ะ จอไม่สั่นขนาดนั้น เดี๋ยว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  what อะไรอะ what อะไร ฮะ อ๋อ มีวิญญาณกี่ตัววะนี่ Help โอ้โห ช่วยอะไรอะ อ่ะ เดินไปเรื่อยๆเลยอะ โอ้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 มีภาพ Windows เอ็กซ์ พี ออกมาด้วย โอ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรวะนั่น โอ้ my god อุ๊ย รู้สึกว่าเหมือนผมจะเจอกระจกว่ะ มันอยากให้เราดูกระจกทำไมอะ ฮะ อะไรอะ อุ้ยเหี้ย โหตกใจเลยเฮีย มึงกี้เอาเปิดมาสักสองสามวิแม่งเอาเล่นกูเลย โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นศพเราแล้วแหละ ผมว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ตะกี้เป็นเสียงพระตะกี้เป็นเสียงของครูเมทชนะนะครับผม ไม่ใช่ impostor ด้วยซ้ำ โอ้ สุดยอดมากเกมนี้ชิบหาย โอ้โหทำไมเสียงกรี๊ดมันดังได้ขนาดนั้น ก็สุดยอดมาก ผมให้เลยเก้าในสิบว่าอีกคะแนนหนึ่ง ตกใจไอ้ตรงสีแดงเนี่ยแหละโอ้โหกรี๊ดดังซะขนาดนั้นน่ะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอ ลาเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า ตกใจเลยเกือบตกเก้าอี้ด้วย ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งที่ช่องฉัตรชัย นุชเวชด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับไปเลยครับ บ๊ายบายผมว่าสีแดงไม่น่ามันหล่อๆนะนะ ไปละ บ๊ายบายครับผม